Shotgun มันมี use ไม่ว่ามันจะเล็กขนาดไหน ไม่ว่าเราจะใช้ปืนอะไรก็ตาม patterning มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องรู้จัก patterning ของปืนเรา เราจะได้รู้ว่าเราสามารถที่จะยิงได้ระยะไหนที่มันจะเข้าเป้านะครับ Are you ready? Bust them! Better! สวัสดีครับกลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango นะครับ วันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อว่า Combat Shotgun นะครับ เราจะสอนวิธีการใช้ Shotgun ในการต่อสู้หรือว่าในเชิงป้องกันตัวนะครับผมไม่ใช่เป็นเชิงกีฬานะครับ แต่เป็นเชิงการต่อสู้หรือป้องกันตัวมากกว่านะครับ คอร์สอันนี้นะครับผมจะมาจากคอร์สของเรานะครับ ชื่อ Combat Shotgun ชื่อตามนี้เลย เราจะเอาบทเรียนบางส่วนนะครับผมเอามาใส่เข้าไปในวิดีโอซีรีส์อันนี้ที่อย่างที่บอกไปก็ชื่อ Combat Shotgun ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด Like กด subscribe นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าอยากให้ Team Tango ทำวิดีโอหรือว่าสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนี่ผมใส่อยู่เต็มตัวเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นหมวก Ford Cap Plate Carrier Coyote นะครับ Anaconda และอุปกรณ์ที่ใส่อยู่บน Anaconda นะครับผมและเสื้อผมที่ผมใส่อยู่นะครับ อย่างเช่น Combat Shirt นะครับผมเรามีหลายอย่างเลยเข้าไปดูที่เว็บไซต์ หรือว่าถ้าเกิดอยากมาเรียน Shotgun กับเรานะครับ อยู่แล้วต้องผ่านพื้นฐานปืนสั้นก่อนนะครับผมแต่สามารถมาเรียนได้นะครับ Social Media Link ทุกอย่างจะอยู่ข้างล่างนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราระดับกัปตันนะครับ ขอขอบคุณคุณพล คุณ K2 คิมแจ คุณอู คุณณัฐพัฒน์คุณปั๊มนะครับ และคุณคลอนไนโตรและขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราไม่ว่าจะเป็น level private กัปตัน หรือว่า general นะครับ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะครับ ทุกคน you are the sheepdog ขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ของช่องนี้นั่นก็คือ Thai Arms นะครับกระสุนที่เราใช้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีมาก ๆ เลย ทุกคนครับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้นะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าปืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ๆ เลย พร้อม ๆ กันมันก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับชีวิตเรา การป้องกันชีวิตเรามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมแค่อยากจะบอกนะครับว่าใครที่ดูวิดีโอแบบนี้แล้วไปฝึกตามได้ แต่คิดดีๆว่าทำอะไรอยู่นะครับที่สำคัญถ้ามีเด็กๆดูอยากฝึกแบบนี้ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมขอคือขอให้มีคุณพ่อคุณแม่มาดูแลด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ Combat Shotgun เราจะดู patterning นะครับผมหรือว่ากลุ่มกระสุนในระยะต่างๆ จะบอกว่าไม่ว่าเราจะใช้ปืนอะไรก็ตาม patterning มันจะไม่เหมือนกันนะครับ Remington 870 วันนี้มีอยู่กี่กระบอก ทุกคนแม่งจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าระยะไหนมันจะเริ่มกว้างขนาดไหน จริง ๆ แล้วอันนี้เราควรจะทำถึง 25 เมตร แต่วันนี้เราไม่มี 25 เมตรนะครับ เรามีเต็มที่ประมาณ 19 เมตร เดี๋ยวเราจะทำ 19 เมตร ลองดูว่า 19 เมตรจะเป็นยังไงนะครับ และเราเริ่มจากใกล้ๆก่อนเลยนะครับ ดูว่ากลุ่มกระสุนมันกว้างขนาดนั้นหรือเปล่านะ โอเคครับทุกคนอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ 5 เมตรอยู่ที่ประมาณจุดนี้นะครับ อยู่ข้างหน้านิดนึงนะครับ อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ บรรจุ 1 อันนะครับผมเข้าไปในรังเพลิง บรรจุ 1 อันเข้าไปในรังเพลิง รอผมบอก ready นะครับ และอย่าเพิ่งยิงนะครับ ready นะครับ เล็งไว้ Are you ready? ขอนัดเดียวนะครับ เตรียมพร้อม ยิง โอเค action open action open โอเค มาดูกันทีละคนนะครับ ไอ้กลุ่มใหญ่นี่คือไอ้รูใหญ่นี่ใครมีใครรู้ไหมว่าคืออะไร ถูกต้องเขาเรียกว่า wadding นะครับ ไม่เกี่ยวนะถ้างั้นกระสุนมาอยู่ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เห็นไหม มันไม่ได้กว้างอย่างที่คิดถูกป่ะนะครับ อันนี้คือ 5 เมตรนะครับ โอเค ต่อไปใคร คุณพัทคุณพัทใหญ่กว่านี้เยอะมากเลยเห็นไหม Look at the difference นะครับ ไปไปกับคุณพัทใกล้ๆกันนะครับสำหรับ 5 ผมว่านี่ใหญ่มากเลยอะนะครับนี่ใคร It's pretty good group. ถ้าเกิดใครแม่งแบบโดนอันนี้ไปนี่คือชีวิตจบแล้วอะ100%เลยอะนะครับ โอเค ทุกคนขยับกลับไปที่ 10 เมตรนะครับผมกลับไป 7 9 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ โอเคตอนนี้มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค 10 เมตรนะครับ อยู่ในแถวเดียวกัน โอเค Combat Load 1 อันเข้าไปในรังเพลิงนะครับ รอผมแล้วที่ผมสั่งให้ยิง ใส่ลูกไหมโอเค เร่ง อย่ากระตุกไกนะครับ อย่ากระตุกไก Are you ready? Fire! โอเค Safety on action open ทุกคนมาดูกัน มาดูกันนะครับ มาดูความแตกต่างจาก5ไป10 อันนี้มันอาจจะประมาณ 11 12 แต่ก็คือน่าจะ get idea นะครับ Holy 1 2 3 4โอเค ยังเข้าตัวมนุษย์หมดนะ ยังเข้าตัวมนุษย์หมดนะ ยังโอเคอยู่นะครับ wadding ไปตรงนี้นะ อันนี้ของใคร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะประมาณนี้นะครับ10อันนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ไปโหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเต็มกระดาษ A4 หลุดบ้างนะครับ แต่ยังเข้าร่างกายมนุษย์อยู่นะที่ 10 เมตรนะครับ Jeff Jeff what the ในกระดาษ A4 มี 1 2 3 มันคือ เจฟครับ 10 เมตร นะ That's pretty fucking crazy อะ เชี่ย ผมมองนะ โอเค What's yours? That's a good group. That's very good. โอ้โห ทุกคนดูดิ Look at this. โอเค เดี๋ยวเรามาดูเขาที่ maximum distance ของเราวันนี้ 20 เมตร ว่าจะเป็นยังไงนะ Good job. Okay, good gun too. All right, go back, maximum distance. เตรียมพร้อมนัดเดียว ยิง กระเด็นมากไปนะเมื่อกี้ผลักมือนี้ไม่ได้ผลัก ถูกไหมกระเด็นกลับไปเยอะเลยนะครับ hold action open นะครับ safety on drop the gun นะครับ หรือว่าอย่างนั้นได้ Yeah, that's fine. มาทุกคนมาดูกัน มาดูซุงก่อนดีกว่า โอเค มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ โอเค อันนี้คือกลุ่มของซุงนะ ที่ยาวเท่าไหร่ 18 เมตร ผมมองว่า 18 เมตรนะครับ โอเค เห็นยัง อันนี้คือดีที่สุดที่ลูกซองจะเป็นได้แล้ว ถ้างั้นปืนเขาอ่ะ 18 เมตรยังยิงได้ มีใครยิงอีกได้ไหม 18 เมตรนะครับ นี่ใคร โอ้โห เชี่ย ผมว่านะ พอใจที่จะยิงแบบนี้ในบ้านไหม 20 เมตร ไม่ใช่ไหม เห็นไหมมันพลาดได้สูงมากเลยนะครับ ถ้างั้น maximum ที่เราจะยิงได้ในบ้านคืออะไร 10 เมตรนะครับ โอเค เจฟพี่ผมถามหน่อย What's the max range ที่อยู่สบายใจที่จะยิงปืนนี้ จริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมว่ามันอย่างนั้น เพราะว่า 10 ก็เสียวหลุดแล้วนะครับ แล้วก็ 18 นี้ไม่ต้องหวังเลยนะ โอเค ต่อไป 18 เข้าร่างกายมนุษย์เกือบหมดเลยสำหรับ Remington 870 โดยรวมที่ไม่ได้แต่งมากนะครับ 25 เมตรจะเริ่มหลุดนะครับ up to 20 มันยังอยู่ข้างในอยู่นะครับ ไปเป็นยังไงบ้างยิงตรงไหนครับ อ๋อ ของใหม่ของใหม่ โอเคนะคร่าวๆนะครับที่ 18 โอเคนะครับ โอเค ทุกคนบทเรียนที่ได้จาก lesson อันนี้คืออะไร เราต้องรู้จัก patterning ของปืนเรา เราจะได้รู้ว่าเราสามารถที่จะยิงได้ในระยะไหนที่มันจะเข้าเป้านะครับ ปืนที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่น Remington 870 ทุกอันไม่เหมือนกันของ Jeff วันนี้เป็น Remington 870 หมด เป็นอ๋อเป็นโคลนนะ โอเค เป็นโคลนของ Remington 870 แต่ว่าเห็นเลยว่าครับว่ากลุ่มมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะถ้างั้นเรารู้ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าปืนเรา patterning เป็นยังไงนะครับ และบางทีผ่านเวลาไป patterning อาจจะเปลี่ยนอาจจะกว้างขึ้น หรือว่าถ้าเราไปแต่งเราใส่โช้คนะครับ เหมือนของปุรินัทมันจะลดลงได้ ถ้างั้นถ้าเราจะยิงในบ้าน make sure เรารู้ระยะนะครับว่าเราจะยิงเท่าไหร่ แล้วก็ collateral damage หรือว่าลูกที่หลุดออกไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไหม alright โอเค